ขอเชิญวงดนตรีปี่พาทย์ของพิชิตศรีเมืองลงว่าณโอกาสนี้เป็นต้นไปครับท่าน มาตรฐานลิเกไทยสไตล์คอนเสิร์ตทวีเทโนงเทวันจากบ้านพักตลาดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท เริ่มให้ความสำเร็จกับท่านผู้ชมตั้งแต่วินาทีนี้ เป็นต้นไปครับท่านครับ เอ๊ะฮัชชะ ทวีวงเทวันกุ้งสุธิราชพิจารณาวงเทวันจิ้งหรีดขาววงเทวันแสดงและจ้า เฮ้ฮัชชะ พร้อมด้วยพระเอกตัวน้อยๆพระเอกวาคินวงเทวันเจ้าขา
แสดงแล้วจ้า
ชะ แสดงแล้วนะจ๊ะ จ้า
แสดงแล้วจ้า
บูชาวาสนาเรามาเจอกันเอาชาวสวรรค์ดลบันดาลให้ผ่านอย่างมากุศลบุญนำเกิดจากความเมตตา
ชา จ้า
บุญบุญนุ่นพาลีลาสันบุรีเทพตนมนเสกอดุลอเนกอนันต์นานาเชิญเพลินพาอารมณ์สมฤดีไลลานาตาของคณะวันนี้ครบถ้วนกระบวนดีหน้าที่ของผู้แสดง
น้องยินดีเต้นแขกด้วยการแสดงนะมีรางวัลมอบได้นะครับ ชา
ผิดพลาดบกพร่องเป็นของธรรมดานักปราชญ์ปรัชญารู้วิชาทุกแขนงฝีเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังพลั้งแพลงเจ้านายทุกตำแหน่งยังต่างแขนงมากตำนานผู้ชมผมงานผลนั้นของอาจจะสูงต่ำตามระดับเมื่อท่านทราบโปรดสงสาร
ชา จ้า ชะ
ชะโลกโชคชะตาเราเกิดมาไม่เหมือนกันผู้ชมผมนั้นคนการมันหัวใจ
อือ ชะ
ชโยแค่วันนี้ลิเกกุ้งเล่นไว
รวดเร็วทันใจไวทันตากับการแสดงครับดนตรีสดบนหน้าเวทีการแสดงพร้อมแล้วเช่นกัน ช่วงแรกพบกับมินิคอนเสิร์ตลูกทุ่งกุ้งสุธิราชวงศ์เทวันครับ